สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นมายคราฟกันนะครับ กับช่องโอเจทีวีกันอีกแล้ว อย่า วันนี้จะมาเล่นมายคราฟกัน ซึ่งตอนนี้เข้าเซิร์ฟอยู่ขอตัดแป๊บนึง ขอตัดเข้าเซิร์ฟ
ต้นเนี่ยเป็นเพลงที่ ไม่ใช่เพลง
กลับมาแล้วครับเมื่อกี้นั้นโอ้โห
นะ มันเพลงเนี่ยมันมีพลังของตัวเอง
กว่าจะเข้าได้
นะครับว่าถ้าเผื่อให้สองคนนี้ร้องเนี่ยมันไม่มีโอกาส
ดูดิ เหลือ 85
จะอินเข้าไป
รอประมาณ2 ชั่วโมงกว่า
นะอย่างถ้าคนอื่นร้องก็
เฮ้ย
เพลงเพราะนะแต่ถ้าพี่ป้อมร้องเนี่ยโอ้โหเพลงมันเริ่ม
ไงกิปเปอร์ เป็ดแล้วเพื่อน
มีความหมายมีพลังเข้ามามันจะ inner ของเราเนี่ยมันจะเข้าไป inner กับเพลง
ซุกี้ นี่ไงปรับโหมดเนี่ย เฮ้ยโอเจทีวีนะเว้ย ยังไม่ได้เปลี่ยน skin ไม่มีแรงสู้ อุ้ยตายแล้วอุ้ยจ่าถ่ายรูป ถ่ายรูปเว้ย ถ่ายรูป ถ่ายรูป มึงเนี่ยมึงแค่ทำไมเนี่ย เงี้ยเก็บ อีย่อของยาวเอือ ไส้ไหลคาที่รี่จ้ะ โอ้ my god เราต้องฆ่าแมลงสาบทุกตัวบนโลก เดี๋ยวเราช่วยเอง
หรือแม้กระทั่งรุ้งกินน้ำก็มีความงามที่มันซ่อนอยู่ในเนื้อเพลงนั้น แล้วความ
ถ่ายรูปหน่อยเอาไว้เป็นหน้าปกคลิป
จะเห็นเนื้อเพลง ความสดใสมันจะมาช่วงฝนตกคุณอาจจะ
ต้องบอกเขาหน่อย
ความไม่สบายตัวไม่สบายใจแต่คุณมองเข้าไปคุณจะเห็นเนื้อเพลงแล้ว
ถ่าย
ซ่อนอยู่ในเนื้อเพลงของเขาตลอดเวลา
คลิป อยู่ ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายรูป กัน ถ่ายรูปกัน ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายรูปกัน เอาเป็น หน้า ปกคลิป
คือมันจะมีอยู่เพลงหนึ่งในอัลบั้มบ้านของฟางที่ มันกลายเป็นเพลงที่อาจจะเป็นเพราะมันฟังง่ายที่สุดในอัลบั้มนั้นก็คือเพลงเดือนเพ็ญ
เอาเป็น หน้า ปก คลิป เอาเป็นหน้าปกคลิป มา ผมถ่ายอยู่
อาจจะเป็นเพราะว่าการเรียบเรียงดนตรีที่มัน
มา ถ่ายรูป
ไพเราะมากมันพูดถึงเรื่องที่มันเข้าถึงได้
ถ่ายรูปโอเค มาถ่ายรูปกันยกวงมา ล้อมวงยกช่องสำหรับใครอยากได้ภาพเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ภาพไว้ถุย ทิ้งไงวะลิงก์ภาพเนี่ย ก็ยื่นดีๆนี่ ไปยื่นดีๆคอยจะถ่ายรูป คอยจะถ่ายรูป ถ่ายแป๊บ คอยถ่ายเสร็จแล้วเด้อ
ที่ชัดเจนมากนะก็คือเรื่องการใช้เสียงประสานของนักร้องหญิง
กดทีไปดาวอังคารกันทีเดียวบอกเลย เพื่อนอ่ะ ฉันถ่ายเสร็จแล้วตานายถ่ายโอ้ดูตูด ถ่ายรูปโอเค เล่น ไลน์ เล่นไลน์ไหม เล่นไลน์ไหมไลน์อะไลน์ไลน์ไลน์สแลดไม่ใช่ละ Lightning Slash เล่นไลน์ไหม On freaking gun
คือทีมนักแต่งเพลงแกรมมี่ยุคนั้นเนี่ย หลายๆคนเนี่ย
ทุกอย่างมันค้างไป
สามารถเอา
ทุกอย่างมันดูค้างไป
ที่คุยในชีวิตประจำ
มันดูเงียบสงบ
มาใส่ไว้ใน
แต่ดูไปไปมามามันก็ไม่เงียบสงบ มันก็จะหมูตัวนี้
เพลงที่ชอบที่สุด
โตตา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 
คุณป้อมพี่โตอยู่ในอัลบั้มสับปะรดแล้วเพลงนี้
ไง ชาวเกมเมอร์ เราไม่บอกเขาเป็นเกมเมอร์หรือเปล่าเผื่อเป็นนะ ไม่เขียนไปไงชาวเกมเมอร์
ตระหนักได้ถึงอันนี้มันเป็นแนว
ช้างอ้าวชิดแล้ว เขียนช้างเกมเมอร์ช้างเกมเมอร์ อ้าวเราไปช่างเกมเมอร์แล้ว เจ้าม้าตัวนี้หน้าตาน่าเกลียดสมชื่อจริงๆเอากลับบ้านแป๊บ ตามมา ตามมา มันฝรั่ง จุดกระโดดกระโดดกระโดดสองทีลองรับถุย มันไม่ใช่มันฝรั่งอ่ะ เพื่อน สู้ไปนะเดี๋ยวจะรอ เงียบเงียบเงียบ แอบโด ไปต่อ มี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 
สิ่งหนึ่งที่ เพลงของพี่ๆอัศนีและวสันต์เนี่ย
โอ้โห อร่อย
สอนใจนะมีเรื่องราวอยู่จริง
มันเดินมาทางนี้หรือเปล่า โอ้ my god นั่นมันอะไรกัน เราต้องใช้หมูตบ หมูที่กำลังติดไฟอยู่ที่กำลังร้อนๆละอุโอ้เทพมากเลยเพื่อน จ้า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 ดีดดีจ้าจ้าจ้า ดึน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  ตึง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 มีใครได้ยินเสียงรบกวนไหม ตอนนี้เปิดทีวีเอาไว้อยู่ น่าจะไม่มีน่าจะแบบ น่าจะไม่ได้ยินกันไหมตึงตึงตึงงั้นฟังเสียงผมร้องเพลงเลย2 4 6 8เป็นช่วงเวลาที่ฉันได้เจอเธอน่าอร่อยดีเออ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 เร็ว darling เป็นวันที่ดีที่รับเชิญมาอันนี้ร้องมั่วนะ อันนี้ไม่ได้มั่วหรอกแต่ว่าร้องตามที่ได้ ก็ได้แค่เนี้ย2 4 6 8เป็นช่วงเวลาที่ฉันได้เจอเธอน่าอร่อยดีเออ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 เร็ว darling เป็นวันที่ดีเธอได้รับเชิญมา เออสไปเดอร์สไปเดอร์แฮมไม่เพี้ยนแล้วเจ๊เอาใหม่2 4 6 8เป็นช่วงเวลาที่ฉันได้เจอเธอน่าอร่อยดีเออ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 เร็ว darling เป็นวันที่ดีเธอได้รับเชิญมา Spider Dance Spider Dance Spider Dance เธอได้รับเชิญมาจับมือก็แทนจับมือก็แทนจับมือก็แทนเธอได้รับเชิญมา Spider Dance Spider Dance เธอเบอร์เธอเบอร์เธอได้รับเชิญมาสิ่งเธอแต่โค้งแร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 แตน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  แตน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  แตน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  ลองมั่ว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  ข้าม หรือจะปล่อยเธอไปดีวะ แต่มันไม่ได้นะเซ มันต้องมีเงินนะเซ เอาไว้มาเลย 2 4 6 8เป็นช่วงเวลาที่ฉันได้เจอเธอหน้าอร่อยร้องเพลงกันดีกว่าเพลงที่นานกว่านี้ อากาศโปร่งใสนะข้างนอกเนี่ยนกเป็นเสียงเพลงดอกไม้เบ่งบานในวันแบบนี้เด็กอย่างเธอควรมอดไหม้ด้วยไฟนรกหันกลับไปไอ้หนูอย่าได้ช้าไม่งั้นฉันกลับคำเตือนที่เคยไว้เพื่อเธอดังนั้นอย่าเข้ามาข้างหน้าไม่งั้นเพื่อนเดี๋ยวจะได้มีปัญหาแต่เด็กอย่างเธอมันไม่เคยฟังใครและคนอย่างฉันก็ไม่โง่ขนาดต้องมาตามใจเข้ามาในเมื่อห้องนี้สั่นไหว เข้ามาคนที่ฆ่าน้องชายไปโจมตีตัวฉันให้ดู ทำได้เธอก็รู้ได้ในความหมายฉันรู้ว่าเธอพยายามจะเหนื่อยกาย แต่เธอเอาแต่ตายจนน่ารำคาญไม่มีสิ้นสุดมาสู่กันที่ข้างในไม่มีสำเร็จมันจะลองสักไรเลยเธอจะเริ่มใหม่ถูกครั้งที่สิ้นใจแต่ฉันจะรอเธอตรงนี้อยู่เลยไป I am my man ละเออเออเออละเออเออเออละเออเออเออละละเออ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 ละเออเออเออละเออเออเออ ข้าม นี่คือจุดลูกค้าเธอต้องอยู่ตรงนี้ถ้าเธอคิดจะผ่านฉันไปเธอลองคิดดูใหม่อีกทีแต่ไม่ว่าจะลองสักเท่าไหร่เธอยังคงจะลองอีกครั้งหรือว่าเธอจะรู้สึกดีกับการที่มีบาปอยู่ที่กลางหลังโจมตีตัวฉันให้ทำได้เธอก็รู้ความเมตตาในความหมายแต่ แล้วจู่ๆจะมาปล่อยฉันไปของตายแต่เสียใจน้องชายฉันยังทำตาย ฉันรู้ว่าเธอทำให้พวกเขาหายไปฉันคือเมตาฉันคือโกธาฉันคืออินเตอร์บาเนชั่น I am my man ละเออเออเออละเออเออเออละเออเออเออฉันนึกว่าฉันแข็งแกร่งเนื้อเธอใครว่า อีไปไง ไงชื่อลอยได้นี่ชื่อลอยได้หนีแป๊บ ตึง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  ฉันเงียบเหงา ฉันเดียวดายเธอทำให้ฉันเป็นหรือเปล่าโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ฉันจะไม่มีวันให้เธอเกมหรอกฉันจะคอดข้างเธอไปเธอจะไม่มีวันจบเกมง่ายๆหรอก เริ่มบอกไปครับผมกำลังสร้างช่วงใหม่เป็นช่วงที่ผมจะ live stream สด แล้วก็ให้ทุกคน ส่งเบอร์มาแล้วเดี๋ยวผมจะโทรไปหาพอโทรไปหาเสร็จก็จะคุยกันนี่แหละพอคุยกันนี่แหละพอคุยกันเสร็จ เราก็ คุณก็ ผมก็จะบอก ID ไลน์ผมนะ ซึ่งใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมก็บอกได้ว่าผมเรียนโรงเรียนไหน งะ บอกเลยโรงเรียนผมนี่ไม่ใช่โรงเรียนชาวพุทธนะเนี่ย เป็นโรงเรียนอิสลามแต่ถามว่าผมเป็นคนอะไรคนพุทธเป็นโรงเรียนอิสลาม ไม่บอกหรอกโรงเรียนอะไรอีให้นึกเอาเอง แล้วก็ สำหรับ ซึ่งเพื่อนผมก็ติดตามช่องนี้ด้วยอ้าวชิปเป่งอะบ้านเอสชิปเป่ง เคาะประตูผิดเราต้องไปหาสร้างบ้านตัดไม้ นี่ไงสิ่งที่ต้องการในเซิร์ฟนี้ มันคือ seed 1เม็ด oh my god มันจะได้มันแค่นี้ไม่ต้องผสมเลย ต้องเขียนว่าไงสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ไง ฮันโร ฮา ฮาโร ช่างมาละเขียนไม่เป็น ฮัลโหล อีอี ไง เดิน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 ฉันจะไม่มีวันให้เธอเกมหรอกฉันจะขัดขวางเธอไป วันนี้ก็คงต้องบอกลา ขอบคุณกับทุกทุก subscribe แต่ว่าวันนี้ก็ต้องลา ผมคงมีแค่นี้แหละสำหรับวันนี้ลาก่อนกับดอกไม้สีขาวนี้ และหมูตัวนั้นอีกแล้ว กรุณาฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ขอไปเพียงแค่นี้ ขอให้ทุกท่านโชคนำพา ขอให้ทุกท่านนำพา และปลอดภัยในการเดินทางทุกที่ทุกเวลาเลยสำหรับใครที่กดแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจ
เรียนก็ต้องสอบ จะตอบก็ต้องไม่ทุกวัน
บาย